พี่น้องครับเรามาถึงประการที่3ครับคำอธิษฐานของท่านอาจารย์เปาโลในพระคัมภีร์ในข้อที่14นะครับบอกว่าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงคุกเข่าต่อพระบิดาพระคัมภีร์ก็ยังพูดต่อไปนะครับในข้อที่16นะครับ ข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้มแข็งภายในจิตใจด้วยฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณของพระองค์แก่พวกท่านตามพระสิริอันอุดมของพระองค์พี่น้องสังเกตนะครับฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณนะครับ และในข้อต่อไปข้อที่17นะครับ ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรัก เมื่อสักครู่นี้นะครับอาจารย์เปาโลข้อที่16เนี่ยบอกว่า ให้มีความเข้มแข็งด้วยฤทธานุภาพที่มาจากพระวิญญาณในข้อ17บอกว่าขอให้พระเยซูประทับอยู่ในใจโดยทางความเชื่อของเราและในข้อที่18นะครับ พูดชัดเจนเลยเป็นคำทูลขอของท่านอัครทูตเปาโลว่าให้เรามีความเข้าใจถึงความกว้างความยาวความสูงและความลึก
ชิม
นี่คือภาพ3มิตินะครับกว้างยาวนะครับแล้วก็ลึกสูงนะครับ3มิติเลย ซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าและมีความรู้เกี่ยวกับพระเยซูเพื่อเราจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าพี่น้องครับความรักของพระเยซูนะครับเกินความรู้ครับต้องรับได้รับโดยความซาบซึ้งรับโดยความรู้สึกตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าพี่น้องครับ เราต้องจัดการเราต้องรู้จักการจัดการกับความทุกข์ยากลำบาก เราต้องรู้จักวิธีการจัดการเมื่อเราประสบกับความล้มเหลวและหลายๆครั้งในชีวิตของเรานะครับเราประสบกับความพ่ายแพ้ในสงครามฝ่ายวิญญาณ นะครับผมอยากจะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะครับว่าสงครามนะครับยังไม่จบครับ ที่เราพ่ายแพ้นี้คือพ่ายแพ้ในการต่อสู้แต่ว่าไม่ได้พ่ายแพ้ในสงคราม เพราะฉะนั้นต้องยอมรับนะครับว่าด้วยความอ่อนแอของเรา ด้วยการที่เรานั้นไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าเท่าที่ควรชีวิตของเราบางครั้งนั้นล้มเหลวครับ ชีวิตเรานั้นพ่ายแพ้แล้วก็เราล้มลุกคลุกคลานและเราก็เดินอยู่ในเส้นทางแห่งความทุกข์ที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนหรือเราประสบความทุกข์แบบเราคาดไม่ถึง หรือแม้กระทั่งเราเห็นคนที่เรารักนะครับเกิดความทุกข์ความทุกข์เกิดขึ้นกับคนที่เรารักนั้นเป็นความเจ็บปวดมากที่สุดเป็นเรื่องง่ายนะครับที่เราจะร่วมสุขแต่มันเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยที่เราจะร่วมทุกข์ด้วยกันครับเราพูดง่ายๆนะครับเราแสดงความเห็นใจขอพระเจ้าช่วยขอพระเจ้ารักษาขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแต่ขอให้เราร่วมทุกข์กับเขาเนี่ยพี่น้องครับ ขอเข้าไปช่วยเขาขอเข้าไปอยู่กับเขา พี่น้องครับทำได้ไหมครับทำยากใช่ไหมครับอาจารย์เปาโลทราบนะครับว่าหลายหลายคนที่อยู่ในคริสตจักรเอเฟซัสเนี่ยเกิดภาวะจิตตกครับ ภาวะจิตตกหรือเรียกอย่างว่า หัวใจสลาย หมายถึงการสูญเสียความปรารถนาที่มีอยู่ในชีวิตของผู้คน ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว พี่น้องครับหลายหลายคนจิตตกในการรับใช้พระเจ้าเพราะเขาท้อถอยเขาท้อใจเพราะเขาอธิษฐานแล้วดูเหมือนพระเจ้ายังไม่ตอบเขาเขาพบกับความล้มเหลวในชีวิตเขาพ่ายแพ้บางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่า ชีวิตของเขานั้นเดินอยู่ในเส้นทางแห่งความทุกข์มากจนเกินไปแล้วอาจารย์เปาโลรู้สึกได้ครับว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวเอเฟซัสพวกเราก็อาจจะรู้สึกได้นะครับกับพี่น้องบางคนที่กำลังเผชิญกับโควิด -19 เผชิญกับความเจ็บป่วยเผชิญกับการสูญเสียท่านอาจารย์เปาโลนั้นท่านต้องการช่วยพวกเขา อย่าให้เสียกำลังใจ ออกจากสภาวะจิตตก ไม่อยากให้ขวัญเสียไม่อยากให้เกิดการท้อแท้ที่ทำให้จิตใจห่อเหี่ยวและชีวิตของเขาจะพบกับความล้มเหลวตลอดให้เขาเข้าใจครับว่า ท่านกำลังอธิษฐานเผื่อพวกเขาครับให้เกิดความแข็งแกร่งความอดทน ให้รู้ว่านี่คือการทดลองจากพระเจ้าให้รู้ว่านี่คือการล่อลวงของมารซาตานเราต้องการความแข็งแกร่งในความเชื่อและนี่คือคำอธิษฐานของท่านอัครทูตเปาโลถ้าถามว่าอะไรทำให้เรามีความหวังขึ้นมาอะไรทำให้เรามีความหวังขึ้นมาครับพี่น้องคำตอบคือพระวจนะของพระเจ้าเราอธิษฐานตามพระสัญญาในพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานในพระสัญญาตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราจะมีท่าทีที่ถูกต้องต่อความทุกข์ยากลำบากครับเราจะมีความกล้าหาญที่จะอธิษฐานความปรารถนาที่เคยสูญเสียไปมันจะหวนกลับมาครับ และมันเกิดแรงผลักดันที่เราจะลุกขึ้นมาใหม่และดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจมีความเชื่อศรัทธาในพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อเรามั่นใจและเรารู้จักพระเจ้าว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์เสมอพระเยซู กำลังยืนหยัดอธิษฐานเผื่อเรานะครับในขณะนี้ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระบิดาอาจารย์เปาโลท่านมีความเชื่ออย่างมั่นคงครับว่าขณะที่ท่านกำลังอธิษฐานเผื่อชาวเอเฟซัสพระเยซูอยู่บนสวรรค์พระเยซูกำลังอธิษฐานเผื่อเอเฟซัสด้วยเหมือนกันและนี่คือท่าทีที่เราอธิษฐานพี่น้องครับในค่ำคืนวันพฤหัสเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องเราอธิษฐานเผื่อพันธกิจของคริสตจักรเราอธิษฐานเผื่อท่านผู้อาวุโส เราอธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย พี่น้องครับให้เรามั่นใจนะครับขณะที่เราอธิษฐานอยู่พระเยซูกำลังยืนอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระบิดาบนสวรรค์กำลังอธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันและนี่คือทัศนคติที่สำคัญที่สุดครับ ในคำอธิษฐานหรือท่าทีการอธิษฐานของพวกเรา ประการสุดท้ายครับภารกิจแห่งพระคุณนั้นนำไปสู่ฤทธิเดชที่บังเกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโลท่านอาจารย์เปาโลได้รับอำนาจและฤทธิเดช ที่มาจากข่าวประเสริฐพระวจนะของพระเจ้าพูดกับเราชัดเจนนะครับว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าตัวอาจารย์เปาโลเองนะครับและตัวพวกเราเนี่ยในตัวเราไม่มีฤทธิเดชหรอกครับแต่ฤทธิเดชมาโดยพระกิตติคุณข่าวประเสริฐพระเจ้ากำลัง พระราชทานฤทธิเดชผ่านทางข่าวประเสริฐและฤทธิเดชนั้นสำแดงออก ในตัวของพระเยซูผู้ทรงเป็นผู้ที่ทำให้แผนการลึกลับของพระเจ้าสำเร็จครับพี่น้องครับเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเราประกาศข่าวประเสริฐเราทำงานของพระองค์ฤทธิเดชนั้นติดเรามาด้วยครับ เมื่อท่านอัครทูตเปาโลกำลังใคร่ครวญการรับใช้ของท่าน ในข้อที่8และข้อที่9นะครับทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ท่านเน้นนะครับที่ท่านจะได้รับฤทธิเดชนั้นนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะอ่านพร้อมกันนะครับเชิญพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับเราจะอ่านพร้อมกัน แม้ข้าพเจ้าจะเป็นคนเล็กน้อยยิ่งกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในพวกธรรมิกชนทั้งหมด ก็ประทานพระคุณนี้แก่ข้าพเจ้า เพื่อประกาศแก่คนต่างชาติถึงความบริบูรณ์ของพระคริสต์ที่สุดจะยังถึงได้ และทรงให้ทุกคนเห็นว่าอะไรคือแผนงานของความล้ำลึกที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทรงปิดบังไว้ตลอดหลายยุคที่ผ่านมา ในข้อที่20 21นะครับ ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเราขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในคริสตจักรและในพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วอายุคนเป็นนิจอาเมนที่นี่อาจารย์เปาโลกำลังใคร่ครวญพิจารณาถึงงานรับใช้ของท่านเองครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องที่จะกลับมาใคร่ครวญภารกิจแห่งพระคุณที่พระเยซูมอบหมายให้กับเราและคริสตจักรของเราที่จะทำรับใช้พระองค์เปาโลตระหนักดีนะครับว่านี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากเป็นภารกิจแห่งพระคุณครับที่พระเยซูวางไว้บนตัวท่านนั่นคือการประกาศข่าวประเสริฐและท่านพิจารณาตัวเองแล้วนะครับ ท่านสามารถบอกได้ว่าท่านได้สัตย์ซื่อและทำเต็มที่จนถึงที่สุด เราและคริสตจักรของเราทุกวันนี้นะครับเราได้สัตย์ซื่อต่อพระมหาบัญชาในการสร้างสาวกในการประกาศพระกิตติคุณมากน้อยขนาดไหนครับ พี่น้องครับทีมงานศรีบาน ไม่สามารถมาโบสถ์ได้ในเวลานี้ทุกคนก็ work from home นะครับเราจัดเวรกันมาเพื่อที่จะรับโทรศัพท์จัดเวรกันมาเพื่อที่จะประสานงานบางสิ่งบางอย่าง มันมีเวลาอยู่ที่บ้านและเราก็ใคร่ครวญว่าเราได้สัตย์ซื่อต่อพระมหาบัญชาของพระเจ้าที่เรารับมอบมากน้อยขนาดไหน เราก็เห็นว่า คนที่มาร่วมกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์เนี่ยมีมากขึ้นเซลล์เราขยายไปอีกหลายเซลล์เราก็เห็นว่างานประกาศผ่านอัลฟานะครับมีคนสนใจแม้ว่าบางครั้งบางคราวนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยโดยนิสัยของคนไทยเรานะครับก็ไม่ค่อยสมัครในช่วงแรกเราก็รู้สึกว่ากังวลใจครับแต่พระเจ้าก็ได้ยืนยันว่าพระเจ้ากำลังทำงานของพระองค์อยู่โดยผ่านทางพวกเรา พี่น้องครับคนที่อยากจะเรียนพระคัมภีร์นะครับได้เข้ามาดู Facebook ของคริสตจักรเยอะแยะมากมายเพิ่มจำนวนขึ้น ขอให้พี่น้องท่านผู้โสนะครับที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอธิษฐานเผื่อทีมงานศิษยาภิบาล คณะมัคคณายกของคริสตจักรผู้นำของคริสตจักร ยิ่งโควิดนั้น ข่มเหงคริสตจักรมากแค่ไหนพี่น้องครับเราจะยิ่งเห็นคริสตจักรของพระองค์เข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสในบทนี้นะครับ ผมหวังที่จะให้พี่น้องได้เกิดกำลังใจ ด้วยหลักการที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมาย ภารกิจแห่งพระคุณให้กับท่านอาจารย์เปาโล ในขณะที่ท่านอัครทูตเปาโลถูกจองจำนะครับจดหมายฝากในคุกนะครับถูกเขียนออกไปและกลายเป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่หนุนจิตชูใจคนที่อยู่ภายใต้การข่มเหงเขียนโดยคนที่ถูกข่มเหงเองเปาโลสรุปสุดท้ายนะครับของบทนี้ ทำให้เราเห็นถึงความสัพพัญญูของพระเจ้าครับความสัพพัญญูของพระเจ้าหมายถึงความรอบรู้ของพระเจ้าทุกอย่างไม่มีอะไรที่พระเจ้าไม่รู้บรรยายว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราทูลขอหรือที่เราคิดได้พระเจ้าสมควรได้รับเกียรติสูงสุดสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในทุกๆสถานการณ์รวมถึงความทุกข์ยากลำบากรวมถึงโควิด -19 ที่กำลังอยู่ท่ามกลางเราทุกวันนี้พระเจ้าของเราเป็นผู้ที่สมควรจะได้รับเกียรติและสง่าราศีครับผมอยากจะสรุปในเช้าวันนี้นะครับด้วย คำสามคำที่พบในพระคัมภีร์เอเฟซัสนี้คำแรกก็คือพระปัญญาเราต้องการ พระปัญญาของพระเจ้าเพื่อที่เราจะมีปัญญา เรามีปัญญาเรามองเห็นความต้องการ นะครับในภารกิจแห่งพระคุณที่คน ทั่วโลกต้องการอยู่ก็คือความรอดพระกิตติคุณของพระเจ้านั่นเอง ประการที่สองก็คือพระประสงค์ของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้านั้น ทำให้เราเห็นถึงความเร่งด่วน นะครับในการประกาศข่าวประเสริฐ พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จผ่านทางพระเยซูคริสต์แล้ว แล้วพระองค์ทรงมีพระมหาบัญชาให้เราไปประกาศสร้างสาวกครับและให้ พระประสงค์นี้จะเป็นความเร่งด่วนเป็น urgency ของเราที่จะนำคนไปถึงภารกิจนำคนไปถึงพระคุณของพระเจ้า และสุดท้ายนะครับก็คือความมั่นใจของเรานั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์ความมั่นใจนั้นนำมาซึ่งความหวังครับเราจะสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้และนำคนถึงพระเจ้าได้ด้วยความกล้าหาญพี่น้องครับในวันนี้นะครับ เรารู้ความลับอย่างหนึ่งครับ ความลับที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วครับว่าชีวิตของเรานั้น มันไม่ใช่การเชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อมั่นในตัวเองนั้น ใช้ไม่ได้ในภารกิจแห่งพระคุณแต่เป็นการเชื่อพึ่งในองค์พระเยซูคริสต์ครับเราถึงจะ รับใช้พระเจ้าในภารกิจแห่งพระคุณนี้ได้พี่น้องครับอย่าลืมครับว่าก่อนที่เราจะได้รับฤทธิเดชนั้นเราจะต้องรู้จักพระเจ้า ไม่มากขึ้นเสียก่อนการรู้จักพระเจ้าทำให้เรามีปัญญา ทำให้เรารู้พระประสงค์ของพระองค์ทำให้เรามั่นใจ ในความหวังที่เรามีอยู่ขอพระเจ้าเสริมกำลังความเชื่อความศรัทธาให้กับพี่น้องที่รักทุกท่านครับให้เราร่วมใจกันอ่านสุวรรณพจน์แม้ข้าพเจ้าจะเป็นคนเล็กน้อยยิ่งกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในพวกธรรมิกชนทั้งหมด ก็ประทานพระคุณนี้แก่ข้าพเจ้าเพื่อประกาศแก่คนต่างชาติถึงความบริบูรณ์ของพระคริสต์ที่สุดจะหยั่งถึงได้ขอพระเจ้าอวยพระพร